ห้า บทเรียนความล้มเหลวจาก Jeff Bezos จากบริษัทเกือบล้มละลายสู่มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลก Jeff Bezos ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Amazon.com เว็บไซต์ ecommerce ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจ้าของฉายา The Everything Store โดยในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ นี้ เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สามจุดแปด ล้านล้านบาท ส่งผลให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของโลก แม้วันนี้หลายคนอาจจะเห็นภาพความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของ Amazon.com และคาดเดากันว่า Jeff Bezos คือนักธุรกิจที่เก่งเหนือคนธรรมดาทั่วๆไป แต่ในความเป็นจริงแล้วเจฟคือคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่กล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง และผ่านความล้มเหลวมามากกว่าใครๆ แถมยังเคยล้มเหลวจนเกือบจะต้องล้มละลายมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง และความล้มเหลวในแต่ละครั้งก็สูญเสียเงินอย่างมหาศาล ยกตัวอย่างเช่น เขาขาดทุนย่อยยับกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Fire Smartphone มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ต่อมาคือเจ๊งไม่เป็นท่ากับการลงทุนใน Living Social เว็บไซต์แนว Daily Deals มูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งอย่าง ลงทุนเกือบ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ กับเว็บไซต์ drugstore dot com แต่ปรากฏว่ามันไม่ work จนต้องขายกิจการทิ้งในราคาที่ขาดทุน ซึ่งแม้ว่าเจฟจะล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาก็ยังคงมองโลกในแง่บวก โดยได้แสดงทัศนคติที่ดีผ่านจดหมายผู้ถือหุ้นในปี สองพันสิบสาม ว่า ความล้มเหลวเป็นของคู่กันกับนวัตกรรม พวกเราเชื่อในความกล้าทดลอง และการทำผิดพลาดแต่เนิ่นๆ มันคือการเรียนรู้และลองทำสิ่งใหม่จนสำเร็จ โดย Amazon นั้นคือสถานที่ที่ดีที่สุดในโลกที่คุณจะลองล้มได้ และนี่ก็คือ ห้า บทเรียนที่ถอดจากความล้มเหลว จนประสบความสำเร็จของ Jeff Bezos บทเรียนที่หนึ่ง Find your big goal ตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วค่อยๆลงมือทำอย่างอดทน บางสื่อเคยเล่ากันว่าความปรารถนาสูงสุดของเจฟนั้นคือการเป็นนักประดิษฐ์ และการเดินทางสู่อวกาศ ซึ่งใช้เงินลงทุนมหาศาลมาก และทางเลือกสู่จุดหมายนั้นก็มีด้วยกันหลายทาง แต่เขาเลือกที่จะหาเงินผ่านการสร้างธุรกิจ โดยธุรกิจดังกล่าวจะต้องเป็นธุรกิจระดับโลก พร้อมกับตั้งชื่อธุรกิจว่า Amazon ที่เปรียบเสมือนเป็นป่าอเมซอน ตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติระดับโลก แต่หลังจากคิดได้ก็ใช่ว่าจะเริ่มต้นได้ทันที เพราะก่อนที่จะไปจุดนั้นเขาต้องเพียรสะสมประสบการณ์ และสะสมเงินทุนผ่านการทำงานประจำอยู่เกือบสิบปี จากนั้นเขาจึงตัดสินใจลาออกมาทำโครงการ Amazon ด้วยเงินเก็บส่วนตัวจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และเงินกู้อีก แปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ โดยออฟฟิศแรกของเขาก็คือ โรงรถหลังบ้านของเขาเองนั่นแหละ ณ ขณะนั้นคนรอบข้างอาจมองว่าเจฟนั้นบ้าไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ถือสาว่าเป็นคำดูถูกดูแคลน เพราะตัวเขาเองก็บอกกับสมาชิกในครอบครัวว่า โครงการ Amazon นี้มีโอกาสเจ๊งสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการตอบแบบมองโลกในความเป็นจริงมากเลยทีเดียว บทเรียนที่สอง Stick with your plan ยึดมั่นในแผนการอย่างเด็ดเดี่ยว ธุรกิจ Amazon เปิดตัววันที่ ห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แม้ว่าจะมียอดขายเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่บริษัทกลับไม่มีกำไร ผ่านไปประมาณ แปด ปี ทำให้ในปี สองพันสอง บริษัทมีหนี้สินจำนวนกว่า สองพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท ในขณะที่บริษัท Amazon ณ ตอนนั้น มีเงินสดในมือเพียง เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านดอลลาร์เท่านั้น และนอกจากปัญหาเรื่องตัวเลข Amazon ยังเผชิญปัญหาอีกหลายด้าน เช่น ถูกบริษัทที่ประกอบธุรกิจขายหนังสือ พยายามล้มบริษัท ด้วยการฟ้องร้องเรื่องการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม โดยกล่าวหาว่าธุรกิจของ Amazon นั้นอ้างตัวเป็นร้านหนังสือ แต่ไม่มีการสต็อกหนังสือเลย รวมไปถึงการเข้าสู่สภาวะเสี่ยงล้มละลาย ด้วยการเผชิญกับวิกฤต ดอทคอม Bubble หรือฟองสบู่ธุรกิจอินเทอร์เน็ตแตกสลาย และเจฟนั้นก็ต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้บริษัท Amazon อยู่รอด ไม่ว่าจะเป็นการหาแหล่งเงินทุนจากนอกประเทศ การปลดพนักงานออกถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อลดค่าใช้จ่าย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้บริษัทยืนระยะได้ไปจนถึงเป้าหมายใหญ่ที่เขามีในใจ จากบริษัทที่เกือบเจ๊ง ผ่านมาอีก สิบเจ็ด ปีในปี สองพันสิบเก้า Amazon ก็มียอดขายกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีกำไรประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงปีที่ผ่านๆมา และนี่ก็คือผลลัพธ์จากความเชื่อมั่นในอนาคต การฝ่าฟันอุปสรรค และรอในวันที่เวลาจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมมันมาถึง บทเรียนที่สาม Focus on delight not disruption จงทิ้งคำว่า disrupt แล้วเอาเวลาไปทำให้ลูกค้าแฮปปี้ดีกว่า ในยุคสมัยหนึ่งคำว่า disrupt นั้นกลายเป็นคำที่ใช้กันอย่างพร่ำเพรื่อในวงการสตาร์ทอัพ จนเจฟได้ออกมาให้แง่คิดผ่านนิตยสารฉบับหนึ่งว่า disruption นั้นเป็นเพียงผลพลอยได้ของการที่ลูกค้าชอบรูปแบบหรือวิธีการบริโภคแบบใหม่ จากผลิตภัณฑ์ของคุณ ซึ่งหากเป็น Amazon นั้นเราจะไม่มัวหาวิธี disrupt แต่จะมองหาวิธี delight หรือการทำให้ถูกใจของลูกค้าของเราเป็นหลัก เพราะสุดท้ายหากคุณคิดค้นนวัตกรรมเพื่อหวังจะ disrupt ตลาด แต่ลูกค้าไม่เล่นด้วย เกมก็ over อยู่ดี ซึ่งหากย้อนกลับไปตอน Amazon เปิดตัวใหม่ๆ นักวิเคราะห์ต่างพากันไม่เชื่อว่า ผู้คนจะแห่มาซื้อหนังสือผ่านทางออนไลน์ แต่ Amazon ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ลูกค้าทั่วโลกกำลังรอที่จะซื้อหนังสือผ่านออนไลน์ เพียงแต่ไม่มีใครยอมสร้างระบบนี้ขึ้นมา เพราะมัวแต่ไม่เชื่อนั่นเอง ต่อมาในปี สองพันเจ็ด Amazon ก็เปิดตัว Kindle Book ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่เอาไว้อ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ โดยนักวิเคราะห์ก็ไม่เชื่ออีกแล้วว่า คนจะอ่านอีบุ๊กแทนหนังสือ แต่เจฟนั้นใช้เวลาเพียง สาม ปี ก็สามารถสร้างยอดขายให้กับอีบุ๊กแซงยอดขายหนังสือเล่มไปเฉยเลย ทั้งๆที่การขายหนังสือออนไลน์บน Amazon นั้นเปิดขายมามากกว่า สิบสี่ ปี แถมณขณะนั้นการปิดกิจการของธุรกิจหนังสือเก่าแก่ หลายต่อหลายแห่งหลายต่อหลายเจ้า ก็เจ๊งตามๆกัน เพราะไม่ปรับตัวนั่นเอง บทเรียนที่ สี่ Let criticism bounce off ไม่สนใจต่อคำดูถูก โดยเจฟบอกว่าการเป็นผู้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ เราจะต้องอดทนต่อคำวิจารณ์เป็นอย่างมาก โดยเขาได้เล่าผ่านสื่อ Harvard Business Review ในปี สองพันสิบสาม ว่า การมองระยะยาวสำคัญต่อการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพราะคุณจะต้องทดลองและล้มเหลวเป็นจำนวนมาก ตลอดเส้นทางของคุณ รวมไปถึงการไม่ได้รับความเข้าใจ ว่าตอนนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ เป็นเวลาอย่างยาวนาน และหลายต่อหลายสิ่งที่ Amazon ทำนั้น ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จภายในปี สอง ปี แต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นล้วนใช้เวลา สามถึงห้า ปี ดังนั้นหากคุณรู้ตัวว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ และจะไปหยุดณจุดๆไหน ก็จงทำต่อไปให้จนสุดทาง และบทเรียนที่ ห้า Be bold ต้องบ้าและกล้าสตรอง อย่างที่เล่าไปว่าเกือบทุกโครงการของเจฟนั้น สิ่งที่เขาคิดและลงมือทำแทบไม่มีใครเข้าใจในตอนแรกเลย ทุกคนต่างล้วนคิดว่าเขาเป็นคนบ้าและไร้สติ ดังนั้นการที่จะประสบความสำเร็จ นอกจากจะมีวิสัยทัศน์ที่ดีพอ แผนธุรกิจที่เฉียบคม รวมไปถึงการเข้าใจลูกค้าอย่างถ่องแท้ ที่เหลือก็คือเรื่องของใจล้วนๆ เพราะหัวใจของคุณนั้น สตรองเพียงพอที่จะต่อสู้บนเส้นทางนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวหรือไม่ และเจฟ เบโซสก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาสตรองมากพอที่จะนำพา Amazon กลายเป็นธุรกิจเบอร์หนึ่งของโลก และนี่ก็คือ ห้า บทเรียนจากเจฟ เบโซสที่สกัดมาได้ในวันนี้ คุณคงจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาทำนั้นก้าวข้ามจากธุรกิจที่เกือบจะล้มละลาย สู่เว็บไซต์ ecommerce ระดับโลก ทุกอย่างล้วนไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย และที่สำคัญมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาเก่งเหนือคนธรรมดา เขาก็เคยทำผิดพลาดมาก่อน เขาต้องเรียนรู้ และเขาต้องกล้าหาญ อดทน เพื่อเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ให้จงได้ และหากคุณเริ่มซีเรียสและจริงจังกับการเรียนรู้ จากคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จอย่างสูง วันนี้คุณสามารถเข้าถึง premium content ได้แล้วบน Blue O'Clock Academy ในซีรีส์ Top สิบ Mentors สิบ สุดยอดบทเรียนจากมหาเศรษฐีรุ่นพี่ สอนว่าที่มหาเศรษฐีรุ่นน้องคนต่อไป โดยคุณสามารถลงทะเบียนได้ในราคาพิเศษ ตามรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ